บ่ได้ไป
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับ เอฟ ซี พ่อแต้มจะมาตามเลข ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะกับปู่ศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะ เอ่อเขาสามหกตรงๆเลยบนนะครับ เอฟ ซี เนาะ เอาตามด่วน ไปเบิ่งนำกันครับ เอฟ ซี
ผม
เจริญพรจ้ะ
ครับ
ครับการนมัสการครับอาจารย์
ที่มาตามแนวทางสาวลาวครับผม
อืม ตามสาวลาวต่อ
แตกเต็มๆคือสามหกบนเต็มๆ
นะครับ เอฟ ซี สุดยอด ล่างก็ยังมาเข่าสามหกอีก
ล่างก็เขาบนก็เขา
เขาทั้งบนทั้งล่าง
พอเรียกมันส้นกันเด้บนล่าง
ครับแต่ที่เนี่ยอาจารย์เพิ่นเน้นบนเนาะครับเนาะ
คอยดูเหมือนเนี่ยจะ
อืม
คอยดูเหมือนเหมือนเหมือน
ครับเอาตามต่อครับ
เหมือนนาเนี่ยจะชนกันยังวะ
ใส่พอแต้มเอามาอันเอาหลักฐานมาให้พี่น้องเขาเบิ่งเนี่ย
เออ เออเอานี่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 
มันจะชนยังวะ
เข้าตัวตรงครับอุบาทนะ
ลาวพัฒนา
เออสุดยอดเลย
ตามมันส้นกันบนล่างสามหกสามหกมันส้นกันมันก็เลยอันเขา
อืม เอา
ใช่ไหมเข้าครับเด้
เอา บนล่างคือเก่านะเรียกอาจารย์
อืม
วันวันวันที่เท่าใดฮะ
เราเฮ็ดแน่นอน
ถ้าว่าเฮ็ดเป็น
จอ
วันที่แปดครับ
บนเป็นบนล่างเป็นล่างนี่เนาะครับท่านผู้ชม
วันที่แปด
วันศุกร์ที่แปด
อันงวดของของเมื่อคืนวันที่หกเนาะครับท่านผู้ชมงวดวันที่หก
กค อืม
หก อย่างฮะ สอง สองสามหกเนาะ
ครับผมสองสามหก
สองสาม
สองสามหกเลขบน
ล่างสองสอง
สามหก สองสูตรสามสูตร
เอ่อเบิ่งสูตรน้ำนะครับ เอฟ ซี
หลายสูตรได้เนี่ยสาม
หลายสูตรอาจารย์
สามสูตรพุ่นน่ะ
<laughs> เบิ่งน้ำบ่เปลี่ยนเนาะ เออ
สามสูตรพุ่น
เอา
เออ
มาตามกันต่อ วันหยังเกาะวัน
มาดู วันที่แปด
วันศุกร์ที่แปด
วันศุกร์ที่แปด
สูตรหนึ่ง เบิ่งตัวนี้ แปด
ใจเย็นนะครับอาจารย์ <laughs> อย่าอย่าหลง
อย่าลงนี่ก็แล้วกัน
อย่าหลง
แปดเจ็ดเก้า
อาจารย์ติดงาน เอฟ ซี
อืม
งานบวช
ตัวนี้เก้า
เพิ่งบวช เพิ่งบวชนาคเพิ่งบวชพระเนี่ย
เก้า ศูนย์ หนึ่ง คือจะมาสูงแท้เนาะบ่เนี่ย
ตามสูตรเลยครับอาจารย์
สี่ สาม ห้า อืม
มือมาเลยประการ
หา หาตัวชนใส่กัน
ครับ
ลาวพัฒนา มันก็บ่ค่อยหนีเลขเก่าได้
ครับ
จับคู่ แล้วกัน
ตัวฟังข้างนี้บนบ่ครับเนี่ย
ว่ามันเป็นบนเนี่ยมันลงล่างเนี่ยฟังนี่แล้วเนี่ย
อืม
<laughs> นี่ฝั่งนี้เป็นล่างเนี่ย
อ๋อครับ
ฝั่งนี้บน
อืมครับบน
เจ็ดแปดเก้า บน
นี่ล่าง
บน เจ็ด แปด เก้า
ชนอยู่
ครับ ส้นนี่ถือว่าเด่นนี่เนาะครับอาจารย์
อืม มันสำคัญมันชนทั้งสามตัวเลยพี่ยาว
เก้า
เออ ย้ำนะ
เอาซุปนี่ใส่กันเลยตัวนี้
ครับ
หนึ่ง
เอาตัวนี้ใส่
เอาบนก่อนนะครับอาจารย์
เอาบน เจ็ด เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าเก้าโอ้เลขไอ้ทิ้งไว้แล้ว
อืม
เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง
เจ็ด เก้า
วิ่งลูด วิ่งลูด เก้า บน ชนเก้า
แปดเก้า
วิ่งลูดเก้า
เก้าศูนย์
บนเก้ามาครับอาจารย์
อืมวิ่งลูดเก้าวิ่งลักเก้านะ
ครับ
เจ็ด
ส่วนนั้นเป็นตัวร่อง
โอ้เน้นเก้าครับผม
ชนเก้าเลย
แปดเก้า
อืม
แปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งเนาะ
อืม บานนี้ล่าง มันบน จะซับกันอีกวะล่าง <laughs> เมื่อก่อนก็ซับกัน
อืม เก้าเก้า
ล่าง สาม สอง สามสองเด้อนี่เด้อ
บนเขาเน้นรักเก่านะครับอาจารย์
อืมสามสาม สามสี่
ล่าง
ตัวเน้นเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
เล่นรักเก่า
เน้นหลักเก้า
อืม อ่า
สามสาม
บนวิ่งรูดเก้าครับ
สามสี่
วิ่งรูดเก้า
สามสามมีสองตัวดีอาจารย์
สามห้าเขียนผิด
ว่าอืม
สามห้านี่สามห้าได้นี่เด้อ
ครับผม
ตัวนี้สามสี่
อืม
ตัวนี้สามห้า
วิ่ง
โอ้สามสองสามสี่สามห้าเนาะ
อืม
ครับ
<laughs> สี่สอง สี่สาม สี่สี่ ล่างรูดสี่ วิ่งรูดสี่ล่าง
ล่าง รูดสี่วิ่งรูดสี่
ฐานหมักเป๋ากันบนนี้เป๋าดอก <laughs> นะ สามสอง
ครับ
สามสี่
สามห้า
สามห้า สามสูตรจับใส่กันหมดเลย
มันตัวนี้มันเป็นหลักหลักสองมันบ่ครับอาจารย์
อืมอืม
สองสามสามสาม
มันต้องเป็นหลักสองสามสองสี่สองห้าค่อยแม่นเนาะ
สองสาม
อันนี้หลักสี่สี่สองสี่สาม
อืม
สอง สาม
แม่นบ่ครับอาจารย์
อืมนี่
โอ
สาม้สี่ห้าเอาสองสามสี่มาใส่
เออเออสามสองสามสามสามสี่
อันชุดชุดบนนี่เอาเจ็ดแปดเก้าไปใส่
อืม
สาม
เจ็ดแปดเก้ามาใส่เก้าศูนย์หนึ่ง
สาม
อันนี้หลักห้าหลักห้าต้นที่ต้องเป็นหลัก
สามสอง
หลักสี่ตัวนี้ต้องเป็นหลักห้าครับอาจารย์
เขียนผิดป่ะ
เขียนผิดหลักสามมันสองหลัก
ว่าหลักสามสองหลักครับ
เขียนผิดเขียนใหม่ก็ได้
เออ เออเขียนไม่ครับอาจารย์ ผมยังพวกผมก็เขียนนำอยู่
สามสอง
สามสี่
ครับ
สามสองสามสาม
ครับเออนั่นชัดเจนบัน
สามห้า
สามสี่ อืม
มันนี่หลักสี่
สี่สองเขียนผิด
ครับ เออ
มันจะออกตัวเขียนผิดนี่ว่า
<laughs>
สี่สาม
หลักสี่
สี่สี่เออนั่นเขียนผิดอีหลีนะ
หลักสี่
อืม
โอ้มีเป่าลงวันนี้ครับอาจารย์
ห้าสอง
หลักสี่มีสี่สองสี่สาม
หลักห้ากับห้าสอง
ห้าสาม
สี่สอง สี่สาม
ห้าสี่ เขียนผิดอีหลีนะ
โอ้ผมก็เขียนผิดกันนะ
สี่สี่
อาจารย์นี่เน้นหลักสี่เป็นบ่ครับ
หลักห้า
นี่นักสี่
หลักสี่
ไพ่มักเป๋าก็หลุดเป๋าก็ได้
ครับ
นี่คือชอบเป๋าค่ะ
อืมแม่นอยู่
มันจะ
สองสองมันเป็นสี่สี่บ่
มันจะเป๋าสามมันจะเป๋าสี่สี่สามสามนี่บ่แต่ว่าสามสามยังบ่เคยเคยเป๋าสักเทื่อเลขเรา
แม่นอยู่
เห็นแต่เป๋าสี่สี่สองสอง
ครับเป่าเรียกคู่ดูเนาะ
แปดหกหก อืมเป๋าเลขคู่รู้ดู พิจารณาเบิ่งขายมักรุ่นมีแค่นี้ละ
ครับ
สามสูตรใส่กันเนี่ย เอามาทั้งสามสูตรเลย
แต่ว่า
ล่างล่างเน้นหลักสี่ดอกเนาะ
หลักสี่
วิ่งรูดสี่
วิ่งรูดสี่ตรงเน้นสี่
แต่ว่างวดนี้เลขบ่เลขบนเลขล่างบ่ซ้นกันเนาะครับอาจารย์
บ่บ่ชนกันงวดงวดที่แล้วมันชนกันห้มด
ครับโอ มีรุ่นมีรุ่นงวดนี้ทั้งบนทั้งล่างเลย
อืม วันนี้บนลักเก่าเลขล่างลักสี่
ครับ
อืม พิจารณาเอาสายรุ่น
ครับ
สายวิ่งสายรูดไม่ควรพลาด
อืม
อืม
นะครับ
สายวิ่งสายรูด พิจารณาเอาผู้ใดเป็นเจ้าของสูตร <laughs> ผู้ใดนักคำนวณพิจารณาเอาตรงกันบ่
ครับก็มีแค่นี้เนาะครับอาจารย์เนาะ
ไม่มีแค่นี้แหละ
ครับผม กราบนมัสการขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์ที่ให้แนวทางนะครับเนาะลาวพัฒนา
เฮงๆรวยๆ
ครับผมครับผม อาจารย์ก็จะไปธุระบ่ครับวันนี้
เปิดละไปสวดหน้า
เออ ครับเบิ่งน้องไม้ครับ เอฟ ซี <laughs> ที่เก่าเวลาเดิมนะครับ เอฟ ซี เนาะเออ เอาเบื้องต้นนั้น ดอกไม้ ปูหรืออาจารย์ ผมเอิ้นพ่อเตรียมเอิ้นอาจารย์เนาะเพิ่นก็วันเท่าวันใด ลึงกันกับเพิ่นครับพ่อเตรียม เอามาเบิ่ง สรุปนำกันครับ เอฟ ซี ครับนี่คือยังเลขลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ จะมาตามต่อเลยครับลาวพัฒนาปูศูนย์เจ็ดนะครับเด้อ เอฟ ซี วิ่งรูด เดี๋ยวจะ สัตว์บ่ครับ เอฟ ซี วิ่งรูดเก้าตัวเดียวนะครับเนาะ จับคู่ก็มีเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง แปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่ง เก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง นี่คือบนนะครับเด้อ เอฟ ซี โอพอเตรียมลืม บ่ได้เขียนบนนะครับเนาะ เอออันนี้คือบนปูเพิ่นเน้นให้ลักเก้านะครับ ก็มีเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง วันนี้เลขล่างครับ เอฟ ซี ล่างปูเพิ่นให้วิ่งรูดสี่ จับคู่กับสามสอง สามสี่สามห้าสี่สองสี่สามสี่สี่ ห้าสองห้าสามห้าสี่นะครับเด้อทางลุมห้าสี่ แต่ปูเพิ่นเน้นให้ลักสี่เนาะครับเนาะมีสี่สองสี่สามสี่สี่คือตัวเน้นเพิ่นนะครับเนาะ เอา เอฟ ซี เอฟ ซี แคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อนี่คือลาวพัฒนาวันที่แปด กรกฎาคมวันศุกร์นะครับเนาะวันสุดสัปดาห์ ครับแคปหน้าจอยเบิ่งครับ เอฟ ซี มักกะจัดขัดกะพานเนาะครับเนาะ พอเตรียมก็มานำให้ ก่อนเนาะครับเนาะ พอเหล็กเพิ่นเข้าตรงๆ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มขออวยพร เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเด้อขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ทำมาค้าขายก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเนาะครับเนาะ วันศุกร์ที่แปดกรกฎาคม สายสายลาวพัฒนาก็ขอให้โชคให้มันกันเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดเอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อเตรียมน้ำในเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อเตรียมก็มีแค่นี้ ขอกราบสวัสดีครับ